สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เรามาที่ อำเภอสุวรรณคูหานะครับ จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งอยู่หมู่บ้าน ส้มป่อยนะครับ หมู่บ้านส้มป่อยนะครับ อยู่ในเขตอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้เราจะมาดูแลบ่อซึ่ง ถูกทรายถล่มลงไปกบซับเมิร์สอยู่ที่ระดับประมาณ 24-25 เมตรโดยประมาณนะครับ ทีนี้ ช่างเคยมาดึงแล้วแต่ไม่ได้ ใช้เครื่องดูดเหมือนเราดูดก่อนนะครับ ดึงแบบสดๆเลยแบบจะเอาขึ้นมาตรงๆปรากฏว่าท่อขาด นะครับท่อขาดแตกนะครับตัวหน้าเป็นหลุดไปทางนู้นเอาไปเก็บไปทางนู้นนะครับ ตรงนี้เราจะเอา สามขามาตั้งแล้วก็ดูดซะก่อน เพื่อดูว่า ตะกอนดินจะขึ้นมา มากน้อยเพียงใดแล้วก็จะค่อยๆดึงทีละน้อยประมาณนี้นะครับ ครับ สามขาตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมลอกโซ่ ตึงไว้เรียบร้อยต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดูด ด้วยหัวดูดลองนิ้วซุปเปอร์ขนาด1 นิ้วลงบ่อนะครับ พร้อมที่จะลงบ่อแล้ว ครับวันนี้ได้เจ้าของบ่อช่วยนะครับคนใส่เสื้อสี เทาๆคาดเหลืองนะครับวันนี้เป็นผู้ช่วย สำหรับตึงท่อมีกิจกรรมร่วมนะครับวันนี้ ครับต่อท่อนที่1ลงไปท่อนที่2กำลังหย่อนลงไปครับ สงสัยจะเจอตะกอนดินหรือยังไงไม่ทราบ ได้1ท่อนเท่านั้นนะครับ4 เมตร 4 เมตรเท่านั้นเองถอนขึ้นมาเอาตัวสั้นต่อเลย เจอศึกหนักนะครับวันนี้ ตะกอนดินจากระดับ จับอยู่ที่ประมาณ4 เมตรลงไปอีก24 เมตรเหลืออีก20 เมตรถึงจะถึง หัวซับเมิร์สนะครับ ช่างลองเอาขึ้นมาตรวจสอบว่ามันจริงหรือเปล่า คลายออกครับคืนเจ้าตัว หัวพ่นใส่
คันก่อนค่อยๆนั่นก่อน
มือหมุน เข้าเวลาออกต้องใช้พลังงานสูงกว่าเดิม
เงี้ยเจอเรื่องบ่
เพราะว่ามันถมไว้หลายอยู่
ครับสรุป ตะกอนดินหรือว่าทรายกบหัวซับเมิร์สอยู่ที่ ความลึกประมาณ 20 เมตรนะครับ ท่อหัวดูดของเราลงไปได้เพียง4 เมตรกว่าๆเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราจะเอา เปลี่ยนหัวนะครับ หัวพ่นออกนะครับ เอามาใส่ตัวสั้นเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงาน แล้วเราก็จะต่อลงไปเรื่อยๆเมื่อขี้โคลนขึ้นมา ลดลงเราก็จะต่อลงไปเรื่อยๆจนถึงหัวซับเมิร์สนะครับ พร้อมกับ ดึงลอกโซ่ขึ้นทีละน้อยนะครับ เบาๆนะครับ ไม่เอาแบบสดๆนะครับ ถ้าดึงสดๆรอยแตกเห็นแล้วนะครับ ขาดไปเลยนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของเราเพื่อ ความสำเร็จนะครับ มันจะ เต็ม100%ประมาณนี้นะครับ
สายไฟขาดต้องไว้เส้นแล้ว ไม่ครับ ต้องใช้สายไฟ สายไฟให้ต้นนา
น้ำบ่ได้ได้
ตัวได้หิ้งหยับพวกคนใส่ไฟก็ได้
เนี่ยไหนมึงใส่ไฟ
ดึงไว้น้ำดึงแห้งๆกระตุกแห้งๆ เอาโซ่ออกมาแน่โซ่ เอาโซ่ออกมาให้น้ำแน่
ยัง ไว้แล้ว ไว้แล้วบอก ฟ้าแบบนี้ก็หัวลอยได้ โอ้ย ว่าเบียดหามึง ฮะ
ไป
เอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลย
แล้วลงมาบัด
เราจะตูดลงไปแล้วครับ อะไร
โอ้ย นี่ตรงนี้
ยังอยู่ ไม่ ยังวนผสมเสืออยู่ มา
อืม
มีลูก
ลูกบอกแน่ ที่ต้มนะ
พูดเฉพาะของที่ส้มเนาะ
ไปตัดเอาเด้อไปตัดต่อเอาเด้อผู้ใดก็ดี
สายไฟ สายไฟคือบ่ขึ้นวะ
เอา
ช่างมันมาแต่นี่มันขึ้น
ดูลงมา
แต่ว่าเสียกขึ้นอยู่
ไปแล้วละ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้นี่นั่นสุดเลยมันอยู่ใกล้ๆเลย ยังน้ำตุนต้องแรงละ เอ้า เสมอขึ้นมาแล้ว
โอ้ แล้วแล้วแล้ว
ฮับแม่ไอ้
เห็นแล้ว
ว่าตื่นไปเรียกเสมอก็ได้
เมื่อนแล้ว
เนี่ย
มันได้บ่ล่ะโอ้จับได้อยู่บ่
คือบ่ไปหาไป
ได้
มันเป็นนั่นทำเบิดทั้ง
มันสิบ่ทำเมื่อบ่เบี้ยวติ
มันเป็นยังดอก
เอาขึ้น
โอ้ เนี่ย
มันสิบิดอะไรเนี่ยนะจับเอา
ต่อยกัน ฮับไปเลยเจ้าไปฮับไปเลย ไปจับตรงนี้ให้ดังรุดแล้วบัดนี้
โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
เอาเงินมาลง โอ้
แล้วผมมันเงินมันเงินแต่สายไฟแล้วมันไปยุ่งได้มัน
โอ้โห
ครับ
คือบ่ขึ้น สายไฟยัง
ครับเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะครับเอาซับเมิร์สขึ้นได้นะครับสำหรับบ่อนี้ นะครับสายไฟลงไปยังไง มายังไงไม่ทราบนะครับอันนี้ยังติดอยู่
ขึ้นมาโอ้ขึ้นแล้วเว้ย
เอาดึงไฟนะ เหมือน
ติดตัวนี้แหละ
อืม
อ๋อมันลงไปกันเยอะ
ดูครับ อยู่ข้างล่างเป็นจำนวนมากนะครับ
อืม
สายไฟงานนี้เกือบจะถอน ตัวแล้วนะครับเมื่อกลางวัน หัวดูดตัวเล็กขนาด1 นิ้วของเราลงไปไม่ได้นะครับ พอดี ทานข้าวเสร็จ เกิดความคิดเอามาลงใหม่แต่ปรากฏว่าลงไปได้นะครับคงจะติดเชือกสายไฟพวกนี้ลงไปไม่ได้ประมาณนี้นะครับมันเบียดนะครับ ทาง อยู่บนนี้
ตันครับตันแน่เลย
ครับเหนื่อยมากเลยครับวันนี้ 20 นาฬิกาเริ่มเวลา เริ่มดูดตั้งแต่เวลาประมาณ 10 นาฬิกากับ 11 นาฬิกาประมาณนี้ครับ ครับโอเคครับสำหรับวันนี้เอาเพียงแค่นี้เท่านี้ก่อนนะครับ ครับมาดูสภาพตอนกลางวันนะครับช่วงเช้าวันนี้ มาดูนะครับ เละตุ้มเป๊ะนะครับ เรานำซับเมิร์สขนาด ประมาณ3 นิ้ว นะครับวางอยู่ด้านนู้นนะครับ ขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เมื่อคืนประมาณเกือบ 20 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ วันนี้เราจะเอาหัวดูดนิวซูเปอร์ ลงบ่อเพื่อจะ ดูดล้างบ่อนะครับ เราจะมาดูว่า เราจะดูดขึ้นมาได้ เรื่อยๆแบบสมดุลหรือไม่นะครับ ซึ่ง การทรุดตัวแบบนี้การดูดอาจจะขึ้นไม่ได้ แบบเต็มร้อยหรือว่า ดูดขึ้นมาแล้วจะมีการทรุดตัวลงไปกบหัวดูดของเรา เราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอาการ เราจะดูดได้ปกติหรือไม่นะครับถ้าดูดได้ปกติเราก็ ยังไม่ลงเสมอขออภัยครับยังไม่ลงกันทรุดนะครับ ถ้าดูด ลงไปแล้วมีการ ยุบตัวกบ หัวดูดของเราไป ที่ระดับเดิมนะครับอยู่ที่ระดับเดิมก็เราก็จะต้อง ลงกันทรุดก่อนนะครับและต้องมาประเมินดูว่ากันทรุดจะลงขนาดกี่นิ้วนะครับ หัวดูดนิวซูเปอร์พร้อมที่จะลงบ่อพร้อมน้ำจากโซลาร์เซลล์อีกตัวหนึ่งนะครับบาดาลอีกบ่อหนึ่งนู้นอยู่ประมาณ100 เมตรนะครับส่งมาสนับสนุนการดูดนะครับเพื่อให้ตะกอนดินแตกตัวอย่างสม่ำเสมอ ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเราไม่เติมน้ำ การดูดก็ ไม่รวดเร็วอาจจะช้านะครับเรา เคยทำมาแล้วต้องเติมน้ำแบบนี้แล้วก็ตะกอนดินจะขึ้นมาแบบรวดเร็ว สม่ำเสมอนะครับ
เดี๋ยว
ท่อนที่หนึ่งนะครับ ท่อนที่หนึ่งกำลังดึงเกลียวนะครับเพื่อ จะหย่อนลงไป เอาตะกอนดินนะครับตามฉบับของเรา นะครับ ครับเนื่องจาก มีเศษคล้ายๆท่อ PVC อยู่ในบ่อนะครับ หัวนิวซูเปอร์ไม่สามารถจะลงได้นะครับเบียดมากนะครับตะกอนดินก็ขึ้นมาแต่ช้านะครับ เราจึงเปลี่ยนเป็นหัว รองนิวซูเปอร์ขนาด1 นิ้วซึ่งดูดข้างๆแทรกลงไปได้ประมาณนี้นะครับเราจะเอา ค่อยๆแทรกลงไปประมาณนี้ ตะกอนดินจะได้ขึ้นแบบสะดวกนะครับตามมาดุลประมาณนี้นะครับ ตะกอนดินจะเอาขึ้นมาแบบ สมดุลนะครับเป็นดินเหนียวทั้งนั้นนะครับซึ่งอยู่ในบ่อขนาด6 นิ้ว แล้วจะมีเศษวัสดุคล้ายท่อ PVC อยู่ในบ่อ นะครับ นี้ช่างหน่องกำลัง กระแทก จังหวะถี่ๆนะครับเพื่อให้ตะกอนดินซึ่งเป็นดินเหนียวแตกตัวขึ้นมานะครับ ประมาณก้อนขี้หมาประมาณนี้นะครับกองเต็มอยู่พื้นคอนกรีตตรงนี้นะครับ ครับทีมงาน ครับแม่บ้านของช่างหน่องนะครับที่ตัวเล็กๆครับที่ใส่หมวกคลุมปิดหน้า ผู้หญิงนะครับ <laughs> แม่บ้านของช่างหน่องส่วนช่างหน่องกินข้าวโพดเฉยนะครับไม่ดูแลเลยนะครับ ครับ ปรากฏว่า น้ำทะลุขึ้นมาข้างคอนกรีตนะครับซึ่ง เป็นบ่อบาดาลที่มีอาการทรุดหนักนะครับ ดูนะครับขึ้นมานะครับตอนนี้ช่างหนอง กดลมลงไปให้ลมลงข้างล่างในบ่อนะครับซึ่งมีความลึกประมาณ5 เมตรเท่านั้นนะครับ ลงไป ไม่ได้เนื่องจาก ดินเหนียวอัดตัวแน่นนะครับ นี่ครับ งานแก้ลำบากมากครับ เดี๋ยวนี้มีท่อขนาด2 นิ้วสวมอยู่กลางหัวดูดขนาด1 นิ้วของเรานะครับเราแทรกลงไป จะสำเร็จหรือไม่นั้นมาดูกันนะครับมาดูกันว่างานนี้เป็นงานช้างเลยนะครับดูขึ้นมานะครับ ครับสรุปบ่อนี้นะครับ เกิดปัญหา ซึ่ง เกินความสามารถของทีมงานล้างบ่อบาดาลของเรานะครับซึ่ง มีสิ่งกีดขวาง วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นท่อ PVC ขนาด2 นิ้ว ขวางอยู่ในบ่อนะครับซึ่ง หัวดูดรองนิวซูเปอร์ขนาด1 นิ้วไม่สามารถจะแทรกลงไปได้นะครับในขณะเดียวกันก็ ดินก็เป็นดินเหนียวถล่มลงไปกลบหัวดูดของเรานะครับซึ่งถ้าจะลงกันทรุดก็ลงไม่ได้ซึ่งมี วัสดุนะครับวัสดุขวางอยู่ในบ่อประมาณ 4-5 เมตรนะครับอยู่ระดับตื้นๆนี่เอง ซึ่งการลง กันทรุดเพื่อที่จะกันไม่ให้หินไม่ให้ดิน เหนียวที่ ทรุดตัวลงไปกั้นไว้แล้วก็ดูดขึ้นมาไม่สามารถจะทำได้นะครับซึ่ง เกินความสามารถของเราก็เป็นว่าบ่อนี้ ไม่สำเร็จนะครับซึ่ง เจ้าของบ่อก็ เหงานะครับ แต่ก็ยังดีกู้ submerse ขึ้นมาได้นะครับ เป็นบทเรียนการลง submerse การลง submerse แล้วก็ลงกันทรุดไม่ถึงก้นบ่อนะครับ ไม่ถึงก้นบ่อลงครึ่งๆกลางๆก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ปัญหาตามมาก็คือต้องได้กลบบ่อทิ้งประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม นะครับรับชมมาโดยตลอด ครับขอบคุณ FC ทุกท่านทั้งชาวไทยและต่างประเทศโดยเฉพาะ ประเทศลาว พี่น้องฝั่งลาวนะครับก็ ดูคลิปมาตลอดนะครับไม่ทิ้งไม่ห่างกันนะครับ และก็ประเทศอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวนามมานะครับก็ ขอบคุณมาณโอกาสนี้ ขอบคุณครับ